ในบักแตงโม
พูดฝรั่งเป็นไหม
อะไรนะคะ
พูดฝรั่งเป็นไหม
ก็เคยอยู่ค่ะ
พูดดูสิ
พูดได้เหรอคะ
พูดได้
มันจะดีเหรอคะ
ดี พูดออกมาเลย
แล้วจะให้หนูพูดใส่อะไรอะคะ
พูดกับผมนี่แหละ พูดใส่ผมนี่แหละ พูดมาเลย
แน่ใจนะคะ
แน่ใจ พูดออกมาเลย
ได้เหรอคะ
ได้ พูดออกมาเลย
อย่าว่าแต่ฝั่งฝรั่งเลย ในบักแตงโม
มันเป่าลูกหนู
ตอนข้อยพูดไป เจ้าอย่างนี้ เจ้าเป็นก็หัวตอนข้อยพูดไป